ยาคุมฉุกเฉินกับยาคุมแบบแผงจะคุมกำเนิดต่างกันยังไงคะ
ยาคุมฉุกเฉินนั้นนะคะ ข้อบ่งชี้หรือข้อบ่งใช้ ก็คือเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น
ค่ะ
นั่นคือถูกข่มขืน
อา
นะคะ เพศสัมพันธ์ที่ไม่พร้อมไม่ได้ยินยอมนะคะ
ค่ะ
หรือบังเอิญ โอ้โฮ เมามากเลย
เออ
ตื่นมานะคะ มีใครมานอนด้วยอันนี้ก็พูดไปนะพูดเหมือนละครนะคะ
<chuckles> คือเหมือนละครค่ะ ๆ
เอ่อ หรือว่าคุมกำเนิดโดยวิธีธรรมดาแล้วเกิดมันพลาด เช่น ชัญวลีเจอเยอะเลยค่ะ
อืมอืม
ถุงยางอนามัยหลุดเข้าไป นะคะ
ถุงแตกถุงรั่ว
ถุงยางอนามัย
อืมค่ะ
ใช่ หรือว่าลืมเอายาคุมไป
อ๋อ
เออ ปกติกินเป็นแผง
ค่ะ
มีค่ะเยอะ ลืมเอายาคุมไปนะ ไปเที่ยวทะเลนะคะ
อืม
ลืม หรือว่าฉีดยาคุมเกินกำหนด
ค่ะ
สรุปว่าคำว่าฉุกเฉิน
อา
ก็คือไม่ได้พร้อม อ่า เกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ขึ้น
ค่ะ
ก็คือกินยาคุมฉุกเฉิน ยาคุมฉุกเฉินมันก็ถือว่าคุมกำเนิดได้ อาจจะไม่สูงนักเท่ากับยาคุมธรรมดา
อืม
แต่ก็คุมกำเนิดได้ประมาณ แปดสิบ นะคะ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ดัง ดังนั้นถ้าเราต้องการ ไม่ต้องการมีลูกเลย ก็อย่าใช้ยาคุมฉุกเฉิน
อืม
ใช้การคุมธรรมดา กินยาฉีดยานะคะ ใส่ห่วงอนามัย พวกนี้ฝังยานะคะ
ค่ะ
พวกนี้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งของยาคุมฉุกเฉินก็คือดี
อืม
ถ้าเราไม่มีอะไรเลยเราใช้ยาคุมฉุกเฉินนะ ปัญหาคือ คุมกำเนิดได้ประมาณ แปดสิบ แล้ว ยี่สิบ มันจะเป็นยังไง
เออ
ยี่สิบ ท้อง แล้วท้องแล้วจะเป็นไง ส่วนหนึ่งท้องนอกมดลูกค่ะน้องตั๋งนะคะ
อ๋อ
ทีนี้การท้องนอกมดลูกเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการตั้งครรภ์ที่เกิดอันตรายถึงชีวิตได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ดังนั้นก็ถ้าไม่จำเป็นไม่กิน โดยเฉพาะเดือนหนึ่งเนี่ยไม่ควรจะกินหลายครั้ง
อืม
ทำไมอะ ก็มันก็คุมได้นี่ เพราะ เพราะว่าปัญหาคือกินยาคุมฉุกเฉินหนึ่งครั้งเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ โปรเจสเตอโรนที่ระดับสูงกว่าธรรมดา
อืม
สี่ เท่า ก็จะมีประจำเดือน
ค่ะ
ถ้าเราหลายครั้งเข้า โอ้โฮ เดือนนั้นเมนเพี้ยนไปหมดเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วจะเพี้ยนไปอีกข้ามเดือนอีกนะคะ ดังนั้นสรุปว่าถ้าฉุกเฉินกินเลยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้การคุมกำเนิดของยาคุมฉุกเฉินเนี่ย มันเป็นฮอร์โมนเดี่ยว
อืม
นั่นคือโปรเจสเตอโรน มันไปทำอะไร
ค่ะ
ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยก็ไม่สามารถระงับการตกไข่ได้ดีนะคะ นั่นคือทำให้มูกมันเหนียวอสุจิเข้าได้ยากนะคะ แต่อสุจิเข้าไปแล้ว
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าอสุจิจะมาฝังตัวเป็นตัวอ่อนอะไรได้ยาก เพราะมูกมันเหนียวนะคะ
อืม
สรุปว่าการปฏิสนธิก็จะยากขึ้นนะคะ การฝังตัวยากขึ้นนะคะ การเคลื่อนไหวของท่อมดลูกก็เปลี่ยนแปลงไป
อืม
คือเวลามันผสมเนี่ยน้องตั๋ง อสุจิวิ่งไป
ค่ะ
ไปเจอไข่กลางทางที่ท่อนำไข่
ค่ะ
ก็ผสมเป็นตัวอ่อนนะคะ ทีนี้เราได้ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเข้าไประดับสูงเนี่ยนะคะ ยาคุมฉุกเฉิน ท่อพวกนี้เคลื่อนไหวไม่ดี
อืม
ปกติมันต้องบีบตัวอ่อนให้มาอยู่ในโพรงมดลูก
ค่ะ
ตรงนี้เลย ไม่มีการฝังตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นกลไกของยาคุมฉุกเฉิน มันต่างจากกลไกยาคุมธรรมดายังไง
ค่ะ
ยาคุมธรรมดานี่เป็นฮอร์โมนสองตัว มีเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน
อืม
ไอ้พวกนี้ข้อดีของมันก็คือโอกาสท้องต่ำ ถ้ากินตรงเวลานะคะ
ค่ะ
เพราะมัน ทำให้ไข่ไม่ตก
ค่ะ
คือหยุดการทำงานของรังไข่ อันนี้ก็โอกาสท้องก็จะน้อยลงนะคะ
อืม
หลักการของมันใหญ่ๆเลยคือหยุดการทำงานของรังไข่
รักคืออะไร